You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.
สวัสดีครับผมขณะนี้เพื่อนๆกำลังอยู่ในรายการคุยกันวันละตัวนะครับกับผม AKA เมามาโมสเตตัสกินมาม่าบุรุษที่มีไฟแรงกล้าปรารถนาที่จะไขว่คว้าอิสรภาพทางการเงินนะครับผม ขณะนี้เพื่อนๆกำลังอยู่ในหุ้นTU นะครับผม ที่เพื่อนๆกำลังเห็นอยู่นี้ก็คือร่องรอยอารยธรรมนะครับผมที่เราได้สร้างกันไว้ในคลิปที่แล้วนะครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหน ที่ ยังไม่เคยเข้ามาชมคลิปนะครับผมก็สามารถย้อนไปชมคลิปที่แล้วได้นะครับผมของ TU นะ จะได้รู้ว่าเฮ้ยความเป็นไปเป็นมานี่มันเป็นยังไงนะครับผม ซูมกันเข้ามาครับสำหรับ TU คราวที่แล้วนะครับผมเราก็ตีเส้นฟีโบแล้วก็บอกว่า TU ต้องมาชนแน่ๆครับบริเวณ16บาท10ตังค์นะครับผมเพื่ออะไรเพื่อที่จะมาจบคลื่น C นะครับผมและแล้วเขาก็มาจริงๆด้วยนะครับผมเดี๋ยวเอานี้ออกสักหน่อยก่อนนะครับ มาชนแล้วนะครับผม ชนปุ๊บนะฮะเกิด oversold อีกแล้วนะครับ เนี่ย เกิด oversold โซแล้วโซอีกนะครับผมสำหรับ TU นะแล้วเขาก็เด้งขึ้นไปครับเกือบชนแนวต้านเรานะครับผมบริเวณ17บาท30ตังค์เดี๋ยวเอาเส้นฟิโบนี่ออกสักหน่อยนะครับผม ก็ ยังอยู่ในกรอบนี้อยู่นะครับผมระหว่าง16บาท10ตังค์กับ17บาท30ตังค์ <coughs> มองว่า คลื่น C น่าจะจบแล้วนะครับผม คือมันก็ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แบบเนาะจาก A ไป B ก็ คลื่น B เนี่ยตรงนี้ก็ ต้องมีอยู่3คลื่นย่อยก็1ก็2แล้วก็3นะ ส่วนตัวนี้ก็ ตัวนี้ก็เป็น1 2 3 4โอ้ย แล้วก็ ตรงนี้ก็เป็น5นะครับผม ก็จบแล้วคลื่น C นี่คือความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ พอจบคลื่น C แล้วยังไงต่อเขาก็ต้องขึ้นไปทำคลื่นหนึ่งนะครับผม ต้องขึ้นไปทำคลื่นหนึ่งนะ ในคลื่นหนึ่งนะครับผมก็จะมี5คลื่นย่อยเหมือนกันนะครับผม แต่ทั้งนั้นทั้งนี้ ในเมื่อเขาจบคลื่น C แล้วนะครับผม แล้วด้วยที่ ตรงนี้ครับผม RSI นะ เนี่ย ขึ้นไปตรงนี้ ส่วนราคาหุ้นนะครับผม มีการทิ้งตัวลงมาอย่างนี้ นี่คือการ ทำ Divergence นะครับผม นะ นี่คือการทำ Divergence นะครับ เดี๋ยวขอขีดให้มัน ดูดีหน่อยนะครับผม เนี่ย นี่คือการทำ Divergence นะครับผม RSI เนี่ยมีการยกโลขึ้นแต่ว่า ราคาของหุ้นเนี่ยทำโลใหม่นะครับผมนี่คือ Divergence นะครับผม เขากำลังจะเปลี่ยนเป็น bullish นะครับผม ต้องเป็น bullish divergence แน่ๆนะครับผม แบบนี้ถ้าเกิดลักษณะอย่างนี้นะครับผม ต้องมีเด้งให้เห็นนะครับอาทิตย์หน้าสำหรับ TU นะครับ ต้องมีให้เห็นแน่ๆนะครับผม โหเห็นแล้วตื่นเต้นนะครับ TU นะ ตอนนี้MACD ยังไม่ตัดเส้น Signal นะครับผมเฮ้ย MACD ตัดเส้น Signal แล้วนะครับผม โอ้โหสวยเลย สวยทุกอย่างเลย นะ ทั้ง RSI ก็ทำ Divergence นะครับผม MACD ก็ตัดเส้น Signal แล้วนะครับผม โอ้โหน่ามองมากๆเลยนะครับผมสำหรับTU ส่วนเขาจะไปไกลได้เท่าไหร่นั้น เดี๋ยว ลองดูนะครับผม ว่าเขามีความเป็น ไปได้ที่จะไปไกลได้สักแค่ไหน นะ ก็ ซูมเข้ามา 61.8% นะครับผม ก็บริเวณ 17 บาท 30 ตังค์ คือผมว่า เขาน่าจะผ่านแหละเนาะ ผมมองว่าเขาน่าจะผ่านนะผมมองที่แถวๆบริเวณ 100% เลยนะครับผม ก็บริเวณ 18 บาท 10 ตังค์ 18 บาท 20 ตังค์ ประมาณนี้นะครับผม นะ ที่เขามีโอกาสที่จะเด้งขึ้นมานะครับผมทำเป็น คลื่นหนึ่งนะครับผมคลื่นย่อยใน คลื่นหนึ่งของคลื่นหนึ่งนะครับผมงงไหม <laughs> นะครับ ก็มองว่า 18 บาท 10 ตังค์อาจจะเห็นนะครับผมอาทิตย์หน้า โอ้โห คือเขาอาจจะขึ้นไปชนบริเวณ 17 บาท 30 ตังค์และอาจจะมีย่อนิดๆนะครับเซนิดๆแล้วก็อาจจะ เบรกขึ้นไปชนก็ได้นะครับ 18 บาท 10 ตังค์ นะครับผมมีความเป็นไปได้นะ สำหรับ TU นะครับผม ก็ทำ Divergence มาซะสวยขนาดนี้นะครับผม มีความเป็นไปได้มีความเป็นไปได้นะครับ สำหรับ TU โอเคครับผมสิ่งที่ผมกำลังนำเสนออยู่นี้นะครับผมนี่เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับ ผมไม่ได้แนะนำหรือชี้นำให้เพื่อนนั้นซื้อขายหุ้นตัวนี้แต่อย่างใดนะครับผม การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุนด้วยนะครับผม สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมมี detail มีรายละเอียดนะครับผม ที่ชัดเจนกว่านี้ก็สามารถมาโพสต์พูดคุยกันใต้คลิปได้นะครับผม เพื่อเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนักลงทุนด้วยกันนะครับผมเราจะได้อยู่ในตลาดหุ้นนี้ไปด้วยกันนานๆนะครับ ก็กราบวิงวอนแล้วก็ขอความกรุณาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมยังไงซะก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมนะ จะได้มีพลังมีกำลังใจในการ ทำคลิปนะครับผมมาอัปเดต คลิป เป็นประจำเรื่อยๆนะครับผม นะครับนะ สุดท้ายนะครับผมท้ายสุดจริงๆนะครับผมก็คงต้องจบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยว TU นะครับผมเราก็จะติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับผมกด Subscribe ไปเลยนะครับผมอัปเดตเรื่อยๆแน่ๆอัปเดตเรื่อยๆแน่นอนนะครับผมสำหรับ TU ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวีดัสสวัสดีครับ